ขายของออนไลน์ทำไมต้องใช้แชทบอท น้องซีมีคำตอบ Zwiz.ai แชทบอทที่จะอยู่กับเราตั้งแต่ต้น จนปิดการขายได้บนแชท แชทบอทที่เป็นตัวช่วยคุณขายของในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง. เมื่อลูกค้าทักเข้ามา สามารถตอบแชทและคอมเมนต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง. สามารถนำเสนอโปรโมชั่น ผ่านการบรอดแคสต์ผ่านระบบหลังบ้านไปยังกลุ่มเป้าหมายได้ สาม. เมื่อลูกค้าพร้อมซื้อก็มีระบบร้านค้าบนแชทที่สามารถช่วยคุณจัดการสต็อกหลังบ้านได้อย่างแม่นยำ และสรุปยอดสั่งซื้อให้กับลูกค้าอัตโนมัติ พร้อมมี sale page ที่จะช่วยคุณปิดการขายขั้นเทพ สี่. สามารถดูข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าในหลังบ้านได้ Zwiz.ai chatbot ตัวช่วยที่ทำให้ยอดขายของร้านค้าของคุณ พุ่งกระฉูด ทดลองใช้ฟรีได้แล้ววันนี้ เชื่อมต่อได้ทั้ง สาม แพลตฟอร์ม Facebook Instagram และ Line ติดตั้งง่ายลองเลย